เอานะผมสวัสดีผู้เป็นคนด้วยนะผมนะวันนี้เราอยู่ในเกม Mobile Legends อีกครั้งหนึ่งนะผมนะใน part ที่ สิบสอง แล้วนะครับผมนะฮะอ่ะสำหรับ part นี้นะผมนะก็มีตัวละครตัวใหม่เข้ามานะผมนะตัวละครใหม่ที่ว่านั่นก็คือตัวละครที่อยู่ตรงหน้าจอนี้เลยนะผมนะเป็นน้องพญานาคนะครับผมนะชื่อว่าเอ่ออะไรซิ <laughs> ชื่ออะไรซิน้องชื่อว่าคาเลอานะครับผมนะฮะนี่เท่มากนะฮะตัวนี้นะครับนะเป็นตัวละครตำแหน่ง support นะครับผมนะเป็น support สาย fighter นะเออนะฮะอืมซึ่งมี skill ซี ซี แล้วก็มี skill ฟื้นฟูให้เพื่อนด้วยนะผมนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นตัวละครตัวนี้กันนะผมนะในโหมดทั่วไป <laughs> เพราะว่าถ้าไปเล่นในโหมด rank นี่โดนแบนแน่นอนเลยอ่ะเออเพราะว่าตอนเช้าไปเล่นอยู่นะฮะพักหนึ่งโดนแบนยับยับเลยอ่ะเออไม่ได้เล่นเลยฮะอันเนี้ยเออแต่ถ้าเกิดว่าไปโหมดทั่วไปนะนะยังจะพอแบบว่าเขาเรียกไงกดแย่งแข่งกับชาวบ้านเขาได้นะฮะอันเนี้ยเอออันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครมือเร็วสาวได้สาวเอาแล้วจังหวะเนี้ยอ่ากดแข่งกับชาวบ้านเขานี่มาแน่นอน <laughs> จังหวะนี้ มาแล้วได้เล่นแล้วอู้ว้าวแล้วแย่ง <laughs> แล้วเลนนี่มันอะไรกันนี่เดี๋ยวก่อนนะทำไมใจมันรัก support อะไรขนาดนั้นเพื่อนเอออ่ะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร support นะอย่างที่บอกไปนะผมนะเซต item ก็เนื่องจากเป็นตัวละครตัวใหม่ก็ยังไม่มีเซตอะไรให้เลือกมากนะก็เซตตามชาวบ้านเลยฮะเนี้ยเออก็ตามนี้เลยแล้วกันนะฮะเนี้ยเราไม่มีตัวเวทเหรอเอาไปลงไปเวทก็ได้เนี่ย <laughs> อุ้ยแล้วฝั่งนู้นตัวเวทโคตรเยอะเลยมาสลับกับทีมเราสักตัวไหมเพื่อนอันเนี้ยอ่ะสำหรับตัวละครตัวใหม่นะผมนะคาริอานะผมนะผมก็ยังไม่ค่อยช่ำเหมือนกันนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะผมนะฮะเออแล้วก็คงจะไม่ได้อธิบาย skill อะไรมากนะครับผมนะเออสำหรับช่องผมนะนะเออคือแบบไม่ได้มาเพื่ออาจจะแบบว่ารีวิวตัวละครหรือว่าเออเขาเรียกกันนะมา show off อะไรนะฮะเออคือสำหรับช่องผมเนี่ยมาแบบเป็นสายเสพความบันเทิงนะฮะเออมาเล่นเพื่อเอาความสนุกอย่างเดียวนะครับอันนี้นะฮะเออก็เลยอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้อธิบาย skill เท่าไหร่นะฮะนี่ต้องขออภัยด้วยนะผมนะฮะอ่ะไม่พูดพร่ำแล้วเดี๋ยวเราไปอันนี้ก่อนฮะเดี๋ยวเราไปเลนกลางก่อนนะฮะอันนี้คือเลนของเราใช่ไหมอันนี้คือเลนที่ถูกต้องใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะซื้อรองเท้าธรรมดานะโอเคจัดไปฮะเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะต้องไปช่วยป่าฟาร์มได้ไหมเออเดี๋ยวเราไปช่วยป่าฟาร์มสักหน่อยไปเออนะฮะเฮ้ยตัวละครตัวนี้ไม่ใช้ mana ด้วยนะฮะเนี่ยไม่ค่อยได้สังเกตยังไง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 เองอะเองเองเองยังไงเองยังไงฮะเองยังไงเองยังไง มาเปล่ามันไม่มาว่ะ <laughs> มันไม่มาแต่ป่าเข้ามาแล้วนั่นน่ะแป๊บนึงนะ อุ้ยเดี๋ยว โอ้ยเจ็บฮะเว้ยเดี๋ยวไอ้หมอนี่มันมี skill stun แต่ไม่เป็นไรป่าเรา invade blue ฝั่งนู้นแล้วนะฮะนี้อุ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยชึบชึบโบเรียบร้อยโอ้โหมาแล้วสกอร์ของเราตอนนี้ผมต้องออกกันเวทนำนะฮะเนี้ยเออเพราะว่าตัวเวทเยอะมากแต่ก็อย่าดูถูกตัวละครฮานาบินะฮะเนี้ยเออเพราะว่าค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะยังไงยังไงจับทุ่มโบะบ้าบึ๊บไปไหน ไปไหนไปโอ้โหอุตส่าห์แฟดตามไปแม่ง <laughs> อุตส่าห์แฟดตามแต่แม่งไปไม่ถึงความจริงอันนี้อือแม่งเอ้ย เฮ้ยไปเอานาย โถเอ้ยทำไมนายไม่ชนให้มันแม่นๆล่ะเพื่อนปะโถ ปาหอกใส่มันเอออย่างนั้นทำได้ดีทำได้สวยโบะโบะโบะมาจังหวะนี้ทุ่มกลับบับโอ้โห สุดยอดจัดตัวละครตัวนี้ก็ skill มีประมาณนี้นะผมนะคุณผู้ชมดูทันไหมเนี่ย คุณผู้ชมบอกยังไม่รู้เรื่องเลยมึงโบ๊ะบะโบ๊ะบะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอ่ะไม่เป็นไรคุณผู้ชมดูไม่ทันก็ดูดูต่อไปเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงเอออธิบายไม่เป็นเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ โบ๊ะโบ๊ะเอาฮาริมันกลับเวรกรรมแท้ๆแม่งเอ้ยอุ้ยถ้าเมื่อกี้ฮาริมันไม่ warp กลับแล้วก็ เว้ยเว้ยเดี๋ยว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 ไอ้หมอนั่นไอ้หมอนั่นไอ้หมอนั่นดักหน้าดักหน้าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงว้ายว้าย <laughs> เกือบไปแล้วดีนะตัวนี้มี skill กระโดดทะลุกำแพงนะผมนะ เฮ้ย ทำอะไรเธอนี่แน่โจะ เรียบร้อย โบะฟาดตีตีตัวนี้ถือว่ามันจะเป็น support แต่ว่าจริงๆตัวละครตัวนี้เอาไป offlane ได้นะผมนะอันเนี้ย เออโอลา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  <laughs> อุ้ยทำไมเราไม่ได้ kill โถเอ้ยแย่จังแย่จังแย่จริงเออแต่ไม่เป็นไรจริงๆเราออกของสายแท้งนะครับผมนะอันเนี้ยเออนะฮะก็เลยอาจจะไม่ได้แดกกับเขาหน่อยนะ <laughs> เราไม่ได้ออกของสาย damage นะนะอันเนี้ยเออ เฮ้ยชึบชึบโบะโบะโอ้โหแม่งไม่น่าไปไล่ตัวนู้นเลยกรรมของเวร เออยังไงยังไงยังไงมึงอะ มึงมึงยังไงโอ้โหแม่งยกตัวตาย <laughs> มีแต่วิญญาณเมื่อกี้ที่ยกอะ อืมอืม เออไม่ได้ <laughs> ในวินาทีสุดท้ายของฉันก็ยังไม่ได้อย่างนั้นหรือนี่บ้าจริงโอ้ยยาโอ้โห เมื่อกี้ตัวซับแม่งลาดได้แต่เราลาดไม่ได้บ้าบออู้ assist ล้วนเลยหญิง อืมคิดว่าจะรอดเหรอเออคิดว่าจะรอดเหรอ <laughs> เออต่อยฮารี่มึงยังไงมึงยังไงฮือฮือมึงยังไง มึงยังไงไอเด็กไอเด็กไอเด็กหือหือหือมึงยังไง <laughs> มึงยังไง สุดยอดเดี๋ยวก่อนนะไอชายแป๊บนึงใจเย็นลูกอุ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น อุ้ยแม่งน่าโดนมากเลยว่ะ โอ้โหแม่งมัน slow ว่ะไอตอนเมื่อกี้ที่ผมกระโดดผมไปไม่ถึงเพราะว่ามัน slow นะฮะอุ้ยจูเลียนรอดปะเนี่ยไม่รอดขอโทษเพื่อนเราไปช่วยไม่ได้อะเมื่อกี้เรา slow อะ เอาอากาศกับฮานาบีมันเล่นกันแล้วนะ <laughs> สังคมเกมที่ดีอันนี้ โอ้ซีดเดี๋ยวเพื่อนเราอันนั้นเพื่อนเราอย่านะ โอ้ยอย่าขอโทษฮะไอ้ขอโทษไอ้ <laughs> เฮ้ยแต่ทีมเราก็รู้สึกเหมือนแบบว่าเริ่มอันนี้แล้วเนี่ยเริ่มแบบแอบตึงๆนิดนึงนะต่อให้ฝั่งนู้นจะมีตัวเวทเยอะก็เถอะ โอ้ยเอสเตดว่ะ อืม เออเรียบร้อยโอ้ยอย่านะอย่านะอย่าจี้อย่าจี้อย่าจี้ จูเลียนบอกสวยว่ะจูเลียนเป็นคนไทยเหรออุ้ยเนี่ยแหละเราอาจจะโดนคนไทยด่าก็ได้นะฮะเนี้ยพูดเหมือนกับตัวเองไม่ใช่คนไทย <laughs> อ่ะได้เวลาขึ้นบ้านเขาแล้วอ่ะในที่สุดเออขึ้นบ้านเขาบ้างนี่ตีป้อม เออเออ เออยกมาเออเรียบร้อยทุ่มแบบอืออย่างเท่ แม่งไม่ตายโอ้โหมันมีแฟดถ้ามันไม่มีแฟดแล้วก็บอกเลยนะเมื่อกี้อันนี้บอกก่อนเลยเธอเสร็จแล้วแน่ เฮ้ยเราเห็นนะนะนายเราเห็นนะนะเธอ เราเห็นนะนะเราเห็นนะนะเฮ้ยเราเห็นนะนะเอาทำไมกูไม่ได้วะเนี่ย <laughs> อุ้ยสกอร์แม่งสกอร์ของฉันเซเว่นอีเลเว่นมากมันควรจะได้มันไม่ได้อะเอ้ยเอ้ยได้จังหวะนี้ได้เวลาชนได้เวลาชนโบะโบะบับโอ้โหท้ายที่สุดกูก็ยังไม่ได้เลยนี่โอ้ my god โอ้ยฮารี่ยาอย่าทำเล่านี่กูยกออกแม่งเลย <laughs> หิวนักเหรอมึง อืมกูขึ้นอีกรอบกูขึ้นอีกรอบกูติดใจ <laughs> มามึงไปไหนกูไปด้วยอะไปไหนไปกันเพื่อน จัดโอ้ย โอเคนายพาเรามาส่งแค่นี้ก็โอเคแล้วเราคงมาด้วยกันได้แค่นี้ ไม่รู้แล้วผมไม่สนใจแล้วผมตีบ้านแล้วเออนะฮะ เฮ้ยแต่นายจะไปเหรอเฮ้ยเราไม่ไปนะกลางวงเลยเพื่อน อุ้ยแต่ว่าถ้าเราไปเมื่อกี้น่าจะได้ฮารี่อยู่นะเออแต่เราไม่ไปอะ <laughs> เราหยิงเราหยิงอันนี้เราหยิงอยากได้บ้านนะเออเรากลัวแบบเกมพีกอะเข้าใจป่ะแบบว่าอย่างน้อยก็แบบว่าขอเอาแบบว่าเขาเรียกไงนะสามทางอะไรเงี้ยให้มันแบบเออเข้าใจป่ะให้มันแบบสักหน่อยไปอันเนี้ยนะ เฮ้ยเราไปด้วยไปเฮ้ยชึบ บับบงบับยังไงบึบบึบจังหวะนี้ต้องเป็นของฉันแล้วโอ้โหแม่งก็ยังไม่ได้อะไรวะเนี่ยอุตส่าห์ยกกลับมาแม่งโอ้โหจูเลียนแม่งก็ยังเอาของกูไปกินแม่งเลย จีจีครับผมอันนี้ แหมต้องให้เราเอาจริงแม่งเลย <laughs> อย่างขี้ฟันเลยแม่งอ่ะก็จบไปแล้วสำหรับเกม Mobile Legends นะครับผมนะใน part ที่ สิบสาม สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง นี้นะผมนะ <laughs> มาทุก part เลยแม่งเลยเมื่อกี้อ่ะอ่ะ part นี้ต้องขออภัยด้วยนะฮะอาจจะพูดจาไม่รู้เรื่องไปบ้างนะฮะนะหรือจะมีแบบว่าเล่นหลอนๆบ้างก็ขออภัยนะผมวันนี้นะ <laughs> โอเคก่อนจากกันไปนะผมเดี๋ยวผมขอฝากไว้หน่อยละกันนะผมนะในช่องของเรานะผมมีกำหนดการนะผมประจำสัปดาห์ด้วยนะผมนะใครที่อยากจะรู้ว่าผมจะลงเกมอะไรช่วงไหนเวลาไหนนะผมนะก็สามารถเข้าไปดูได้เออที่หน้าโพสต์เลยนะผมผมจะโพสต์ไว้ที่หน้าแรกนะผมนะโอเคผมไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะผมนะขอบคุณคุณมากๆนะที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมนะไว้เจอกันใหม่นะเผื่อหน้าคลิปหน้าเกมหน้าผมว่าจะเป็นเกมแล้วผมสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม